กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับผม พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะ7สำนัก7อาจารย์กะ เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะ กะเข้าแน่กะพี่น้องกะเบิ่งทางช่องแล้วล่ะเข้า3สำนัก4สำนักพี่น้องนะครับหลุด3พี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องให้กำลังใจ นะครับเนาะให้กำลังใจผู้เข้าให้กำลังใจผู้หลุดพี่น้อง คนเฮาอยู่นำกันกับเข้าบ้างหลุดบ้าง นะครับมันอยู่ที่ดวงที่โชคที่วาสนาเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ผู้ใดเข้าถือผู้นั้นก็ถือผู้ใดเข้าบ่ถือก็หลุดละพี่น้องนะครับอยู่กับโชคกับวาสนากับดวงเฮาคิดดีทำดีพี่น้องถ้ามาอยู่ในช่องพ่อใจดีดีทุกอย่างพี่น้อง ฟังแต่ว่าใจดีพี่น้อง สุดยอดพี่น้องนะครับบ่เคยเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเฮ็ดให้ผิดหวังก็คือว่าน้อยที่สุดก็อยู่น้ำดวงน้ำโชคน้ำวาสนาของพี่ของน้องแน่คำว่าให้คือยิ่งใหญ่ที่สุด เนาะพี่น้องเนาะคำว่าให้คือยิ่งใหญ่ที่สุด น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องนะครับเฮ็ดจังไดถ้าขาดป่าไปเสือก็อยู่บ่ได้ นะครับ ถ้าขาดเสือป่าก็อยู่บ่ได้ ป่าอยู่บ่ได้เพราะหยังพี่น้องถ้าเสืออยู่ป่า กะบ่มีคนไปตัดไม้ทำลายป่า นะครับ ถ้าบ่มีป่าเสือก็อยู่บ่ได้เสือก็ย้านคนก็ต้องไปหาป่าใหม่อยู่พี่น้องนะครับมันเป็นจังซั่นเนาะนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาติดตามแนวทางของ ปู่มงคลนะครับพี่น้อง วันที่20พี่น้องใส่วันที่ก่อนเนาะมันสิหลงสิลืมกันเนาะ พอจะดีก็แฮงคนหลงง่ายลืมง่ายอยู่พี่น้องนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ที่บ่เคยถิ่มบ่เคยป่าเนาะถึงสิเข้าถึงสิหลุดพี่น้องก็อยู่นำกันมาตลอดพี่น้องนะครับ20ธันวาคม ให้กำลังใจพ่อใจดีมาตลอดนี่แหละพ่อใจดีมีกำลังใจสู่ต่อไปย้อนพี่น้องให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจบอกให้แต่พ่อใจดีสู้ๆนะครับ วันที่20ธันวาคม2567เนาะพี่น้องเนาะ20ธันวาคม2567พี่น้องลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพี่น้อง เนาะ ปู่มงคลเด้อพี่น้องนะครับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะ เข้าหรือหลุดมาเบิ่งย้อนหลังกันได้พี่น้องนะครับย้อนหลังเดี๋ยวพ่อใจดีเอาให้เบิ่งเนาะ นะครับ นี่ย้อนหลังของปู่มงคลพี่น้องงวดที่ผ่านมาของมื้อคืนนี้เนาะ วันที่18ธันวาคม2567ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง3กับ5แต่ฟันธงไปที่5แต่มาออกตัวร่องที่3พี่น้องนะครับจับคู่32 36 35 37 54 56 57 59ฟันไปที่57พี่น้องแต่มาออกตัวร่อง37พี่น้องนะครับอันนี้คือของ ปู่มงคลพี่น้องเป็นจังไดพี่น้อง นะครับปู่มงคลกับบ่แม่นธรรมดาสุดยอดคือกันดีใจนำผู้โชคดีโชคหมาน นะครับ ดีใจนำผู้หลุด พี่น้อง อาจเพิ่นสิเป็นผู้โชคดีต่อไป พี่น้องนะครับผู้ที่หลุดไปอย่าจะเสียใจพี่น้อง ผู้ใดก็อย่าเฝ้าดีใจนะครับ เราจะไปสรุปกันตอนปีใหม่พี่น้องนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำผู้ โชคดีดีใจนำผู้หลุดพี่น้องดีใจนำสุผู้สุคนให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะทุกอย่างจะได้ดีทุกอย่างจะได้เดินหน้ากันต่อไปทุกอย่างจะได้สู้กันต่อไป พอแต่ความสำเร็จก่อนปีใหม่พี่น้องหลังจากปีใหม่เฮาจังมาเริ่มต้นกันใหม่นะพี่น้องเริ่มต้นกันใหม่พอใจดีสิทำให้ดีที่สุด ก็ปี67พี่น้องสำหรับปี68เนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งปู่มงคลวิ่งหยังพี่น้อง วิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง วิ่งบนล่างของปู่มงคลเนาะ2 9ปู่มงคลวิ่ง2กับ9พี่น้องนะครับวิ่งให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องมักก็เอาไปประกบกับเซียน ที่เพิ่นยังบ่มีครูเด้อพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเอาไปประกบเลย เพิ่นบ่ได้แพง นะครับเพิ่นบ่ได้หวงได้ห้ามนะครับให้แต่ขอให้จังได้ก็ได้ขอให้พี่น้องมีความสุข มีรอยยิ้มและเสียงหัว เพิ่นก็ดีใจพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นไผสิเอาเข้าไปกันแล้วแต่พี่น้องนะครับไม่ได้กีดกันนะครับเด้อนะครับมาเบิ่งปู่จับคู่ให้พี่น้องปู่มงคลจับคู่อะไรเนาะพี่น้องเนาะนะครับปู่มงคลจับคู่ไปที่นะครับ 2 0นะพี่น้อง2 6พี่น้องนะครับ2 8พี่น้องนะครับ2 9นี่คือแนวทางของปู่มงคลจับคู่ให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาอีกเทื่อหนึ่งนะครับมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับแนวทางมีเข่ามีหลุดได้นะครับผม มาเบิ่งชุดที่สองของปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะชุดที่สองของปู่มงคลนะครับ ชุดที่สองของปู่มงคลนะครับ9อะไรพี่น้อง9 0 9 2 9 6 9 8นี่พี่น้อง ปู่มงคลจับคู่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย เอาให้พี่ให้น้องเนาะ นะครับอย่าลืมพี่น้อง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจปู่กันหลายๆพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่ไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปพี่น้องว่าเข้าหรือหลุด เอาไว้เบิ่งวันที่20ธันวาพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง2กับ9เด้อ จับคู่20 26 28 29 90 92 96 98นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับแนวทางงวดที่ผ่านมากับ37ตรงๆบ่ต้องกลับพี่น้อง วันที่20เพิ่นสิเป็นจังใดกายพี่น้องพิจารณาแคปหน้าจอเพิ่นไว้พอใจดีฝากปู่มงคลไว้นำแน่กันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่น กันหลายๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ